ฮ่า ทำไมผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยนะ
นั่นมึงดูอะไรอยู่อะ
กูก็ดูผู้ชายไง ทำไมอะมันผิดเหรอ
ก็ไม่ผิดหรอกแต่แบบ
เดี๋ยวนะไอ้เย็ดแค่นั่นมันโดจินไม่ใช่เหรอวะ นี่มึง
เปล่านะกูออกจะเป็นคนดีนะกูน่ะเข้าบุ กูน่ะเข้าวัดทำบุญนะ
สิ่งที่มึงอ่านมันไม่ใช่นะเว้ย
ซาร่าไม่เคยอ่านงั้นเหรอ งั้นเราจะป้ายยาเธอเองนะ
มายุ่งกับกู
ซาร่ามาอ่านซะดีๆเถอะนะ
ออกไปไกลๆตีนกูเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
นี่พวกมึงทำอะไรกันอยู่นะฮะ
เอาไอ้เหี้ยนี่ออกไปดิ
ซาร่า
นี่พวกมึงเล่นเฮียอะไรกันเนี่ยโอ้กูไปอ่านจอยที่ดองไว้ดีกว่า
ฮะอย่าบอกนะว่าบุก็อ่านเหมือนกัน
อย่าบอกนะว่ามึงก็อ่านเหมือนกันน่ะ
ใช่แล้วมันจะทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไม่ได้แล้ว
เอาป้ายยาให้ซาร่ากันเถอะบู
ไปให้เต็มที่เลยฉันจะไปอ่านต่อแล้วล่ะ
คิดจะช่วยกันหน่อยเหรอบู
ไม่ละพาลาเอาเลยฉันจะไปอ่านสิ่งที่ฉันดองไว้เมื่อ3 ศตวรรษที่แล้วนะ
โอเคงั้นจะไปป้ายก่อนนะซาร่าเธออยู่ไหนงั้นเหรอ
อย่ามายุ่งกับกูนะอีดอกทอง